สวัสดีวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีๆของหลายๆคนเนาะ มื้อนี้มีผู้สิเป็นเศรษฐีเด้ผมว่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเลาะคือเก่าครับ มื้อนี้เลาะมาเส้นบ้านทุ่งสว่างหรือบ้านคึมเนาะ ตำบลบางเขน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ผมสิพาลงไปเบิ่งชลประทานครับ ชลประทานหมู่บ้านเนาะ หม่องหาอยู่หากินของไทบ้านครับ มาเบิ่งกันเพิ่น มีไผตึกปูตึกปลาบ่น้อ ไปข้างนั้นดีกว่าเนาะ อ่ะ อ้อมมาข้างนี้เบิ่งครับนี่ นี่แหละครับ ชลประทานบ้านดันม่วนกับบ้านทุ่งสว่างเพิ่นติดกัน ก็หม่องหาอยู่หากินของไทบ้านเพิ่นเนาะ สมัยแต่กี้ผมก็มากันเด้ มาหาปลาเนาะ ว่าแต่เที่ยงแล้วครับ หากินหาอยากแล้วนี่ ดูครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างพุ้นครับ ธรรมดาสิมีคนตึกปูตึกปลาอยู่เด้ผมว่า แต่มื้อนี้คือบ่เห็นเนาะ พาพี่น้องอ้อมชลประทานก่อน ลงได้บ่นี่ เบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน เลาะมาทางใต้ชลประทานบัด เอ้า เห็นแต่ควายเพิ่นกินหญ้าอยู่นี่ กินเฟือง เพิ่นเอาควายมาลงน้ำครับ อ้อม อ้อม อ้อมมาข้างต้น อุ้ย ดอกฮักยังมาหลายแท้ ผมว่าพี่น้อง ต้นดอกฮักเนาะ ต้นนี้เป็นป่านะครับ ข้างชลประทานนี่ก็น่าจะเป็นป่า เออ บ่น่าล่ะ เป็นป่าเลยล่ะ แต่กี้เป็นวัดเก่านะ แถวนี้ ผมร้อนซ่อน ดอกฮัก อะไรเลยเนาะ โอ้ เป็นตาลงไปเล่นน้ำเด้ น้ำใสๆ ພຸ້ນ กลางພຸ້ນก็มีควายลงอยู่เด้ພຸ້น ควายแม่น้ำยังพุ้นก็มีอยู่เด้ บ่เห็นไผเลย อ่ะ ไปหม่องใหม่เฮา บ่เห็นไผดอกคือผมว่า ไปจากชลประทานบ้านด่านม่วนเฮาไปต่อครับ สิพาไปเมืองเขาป่าเขาดงบัดนี้ ไปเมืองเขื่อนใหญ่อยู่อันนั้น บ้านเขื่อนพุ้นดีกว่า แถวนี้มีแต่ป่าเด้พี่น้อง ป่าก็ยังมีรถอยู่ได้ ป่าครับ เส้นนี้ไปทุ่งสว่างเนาะ เอ้ยเนาะ นี่ครับ ทุ่งสว่างเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ไปก็เฮามาเส้นนี้ ไปเส้นบ้านเขื่อนครับ ทางนี้เนาะ บ้านเขื่อนอำเภอ เพิ่นขึ้นอำเภอเขมราฐเด้ทางนี้ หม่องนี้คือจุดสุดเขตนาตาลแล้วเด้นี่ เสียงจักจั่นบ่มีฮ้องเลยเนาะพี่น้อง ป่าแถวนี้ก็ฮกแท้ แถวนี้ก็มีเฮือนอยู่เด้ ผมว่า มีอยู่เด้เฮือน เถียงไร่เถียงนาเขาเจ้า ก็บ่แม่นเถียงดอก เป็นเฮือนแหละ เพิ่นก็อยู่นำท่งไร่ท่งนาเนาะครับ สมัยคุมื้อนี้ แต่ว่าทางดีเด้ แถวนี้ทางเป็นทางคอนกรีตเด้ ตัวนี้เป็นป่ามันเด้นี่ผมว่า ใบโลนเบิดล่ะ เขาว่าใบโลนแนวสิลงหัวดีขนาดเด้ เบิ่งความแห้งแล้งครับพี่น้อง เลาะเลาะไปเรื่อยๆ แถวนี้แห้งแห้งแห้งเด้ ดูดิ จนแตกเกือบเลย มีแต่ดานหินแถวนี้ โอ้เฟืองเขาเจ้า เฮ็ดดีแท้เนาะ เริ่มบ่มีอะเด้ครับแนวสิ อ้าวถึงแล้วครับ วัดบ้านเขื่อนนะ หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าบ้านคึมไก่เกลี่ยเด้ครับแม่นเขาเอิ้นโอ้ นี่ครับวัดเพิ่น โอ้มาเมืองทางยางมางาม อาด งามดูพี่น้อง ทางขึ้นไหม โอ้ รอเขามาเมืองก่อน เป็นสางใหม่วะนี่ งามเลยครับ อันนี้เป็นเขื่อนนี่ เขื่อนครับ น้ำก็บ่หลายปานใดคือบ่เห็นไผอั่น มีคนลงหนองเลยเนาะ ไปครับไปหมองไม้บาดนี้ หมองนี้เจ้าปลูกข้าวโพดนะครับผมว่า